มื้อนี้สิมาชวนพี่น้องคุยเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมมันมีผลกับชีวิตเราอะพี่น้อง ก็คือ คือเมื่อวานนี้จ้ะ ได้เข้าไปเบิ่งไอ้ ก็เป็นบทความนี่ล่ะ ก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นี่ล่ะจ้ะ คือไปพ้อแบบ <coughs> การใช้ชีวิตของคนประเทศเนเธอร์แลนด์แหมจ้ะ ฟังแล้วก็ เออ มีความแบบถูกใจเราอะพี่น้อง มันคล้ายคล้ายแบบ เออ เรามักระบบแบบนั้นแหมพี่น้อง แล้วเอามาเปรียบเทียบกับระบบของประเทศเรา อือ มันก็ต่างกันหลายเนาะ เออ วิธีการสอนคนของประเทศเขากับมาเทียบใส่กับของเรามันคนละอย่างกันเดะพี่น้อง เออ บ่ บ่แปลกใจดอกว่า เขาเป็นประเทศที่แบบบ่ได้โด่งดังอิหยัง แต่ว่าเขาก็เป็นประเทศที่รวยติดอันดับของแถบยุโรปแหมพี่น้อง ก็คือว่าคุณภาพชีวิตเขาดีอะนะ แล้วหันกลับมามองของเราเนาะ <coughs> ยิ่งเนี่ยใกล้เทศกาลปีใหม่จั่งซี้พี่น้อง ไปเบิ่งคลิปที่เขาเฮ็ด <laughs> เขาเจ้าก็เฮ็ดเข้าท่าดีเนาะ เออ มันก็แม่นความจริงอะพี่น้อง ที่เฮ็ดประมาณว่า <coughs> ผู้เฒ่านั่งจับกลุ่มกันนะพี่น้อง แล้วก็คล้ายคล้ายประมาณว่าปีใหม่มานี่ก็คือสิ สิถามพวกมาเฮ็ดงานกรุงเทพ เออ ก็สิถามว่าเป็นใด รวยบ่ เฮ็ดงานรวยบ่ ถ้าคน ถ้าคนใดแบบมีรถมีลาขับก็สิถูกชื่นชมยินดี โอ้ คือรวยแท้ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มีก็สิถูกถามประมาณว่าไปเฮ็ดงานแนวใดคือบ่มีคือเขา เออ เงินเดือนบ่ บ่ได้หลายคือเขาบ่ ก็สิ บ้านเราก็ถามกันจั่งซี้นะพี่น้อง ก็บ่ถามเรื่องฐานะทางการเงิน ก็สิถามฮอดลูกฮอดเต้า ก็สิถามว่าเป็นใดลูกสูเรียนจบไป มีลูกมีผัวไป ก็สิถามประมาณจั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาดอก แต่ว่ามันก็สื่อให้ถึงว่าความคิดความอ่านมันก็ยังอยู่ในแบบวัฒนธรรมเดิมเดิมที่แบบว่าแม่นเทคโนโลยีอิหยังสิเข้ามาหลาย มันก็ยังบ่สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมเดิมของไทบ้านให้ ให้มัน มันเป็นยุคสมัยใหม่ไปแหมพี่น้อง ก็คือยังมีความบ้านบ้านแทรกอยู่ผสมอยู่ ก็คือต้องรู้เรื่องของไทบ้านว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้แหม แต่ว่าถ้ามันลดตรงนี้ลงเนาะพี่น้อง แล้วก็มา มาใส่ใจเฉพาะครอบครัวเจ้าของ ประ ประเทศเรานี่ก็สิแบบ ก็สิดีกว่านี้หลาย แต่ว่ามันก็คล้ายคล้ายมันถูกปลูกฝังมาโดนเนาะพี่น้อง มัน มันก็บ่สามารถที่สิแบบว่าอันนี้ได้ ถึงแม้ส่วนใหญ่ลูกเต้ารุ่นไทเราเจ้าข้อยนี่สิมีความคิดในการที่แบบว่าเปลี่ยนไปใน ในการที่ว่าใช้ชีวิตก็บ่ได้ไปอิงไปอิหยังกับคนอื่นหลาย แต่ว่าคนรุ่นก่อนเรานี่แล้วก็หรือว่ารุ่นเราก็ตามพี่น้องที่บ่ได้มาเฮ็ดงานต่างบ้านต่างเมือง บ่ได้มาเฮ็ดงานต่างถิ่น บ่ได้มาเจอวัฒนธรรมที่หลากหลาย ก็ยังติดอยู่กับเดิมเดิมแหมพี่น้อง ก็คือมีการที่แบบว่าการถามเรื่องส่วนตัว เรื่องฐานะทางการเงิน เขาเจ้าถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ เขาเจ้าบ่ได้คิดว่ามันเป็นการเสียมารยาทนะพี่น้อง แต่ความจริงอะตามหลักแล้วมันก็คือทุกมื้อนี้ก็คือการถามกันจั่งซี้มันก็คล้ายคล้ายแบบ ถ้ามองในมุมพวกมองโลกในแง่ร้ายก็สิคิดก็ประมาณว่าเป็นหยังคือมาอยากรู้เรื่องของคนอื่นจั่งซี้เนาะ เออ แล้วเราไปเปรียบเทียบกับพวก <clears throat> เนเธอร์แลนด์จากที่มื้อวานนี้ไปเบิ่งมาพี่น้อง เออ เขาเจ้ามีวิธีการสอนการใช้ชีวิตที่แบบ อือ ถ้าประเทศเราหรือว่ารุ่นรุ่นเรานี่ รู้แล้วเอาไปสอนลูกสอนหลานนี่ อนาคตข้างหน้ามันก็คือสังคมเราก็คือสิแบบน่าอยู่กว่านี้หลายอะพี่น้อง ก็คือเขา เขาสิสอนเรื่องการใช้เงินเด็กน้อย แล้วก็การแบบว่าบ่ บ่อวด บ่ บ่แสดงความร่ำรวยอิหยังกันพี่น้อง การกินการอิหยังเขาก็สิมีการแชร์กันแหม แชร์ทุกบาททุกสตางค์พี่น้อง เขาสิบ่มีการเลี้ยงกัน เขาสิบ่ได้ การที่จ่ายเงินน่ะ เขาบอกว่าจ่ายเงินน่ะ จ่ายไปเท่าใดก็ช่าง ก็คือไปกินนำกันน่ะ ก็คือต้องหารกันทุกบาททุกสตางค์อะพี่น้อง แม้แต่บาทสองบาท เขาก็ต้องโอน โอนจ่ายกันน่ะพี่น้อง เออ เขาก็ เขาก็ดีเนาะ แล้วก็วิถีชีวิตของเขาก็แบบประเทศเขา ข้อดีข้อหนึ่งเด้อพี่น้องที่ฟังมา เออ ประเทศเราคือบ่มีเนาะ คือการที่สิไปเป็นหนี้แหมพี่น้อง การที่ไปเป็นหนี้ก็คือถ้าคุณสถานะทางการเงินบ่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนด บ่สามารถที่ไปเป็นหนี้ได้ เออ มันก็มีความเข้าท่าดีเดะพี่น้อง มันเป็นการเฮ็ดให้เรารู้ว่าเราบ่สมควรที่สิได้ บ่มีอันนี้ที่สิสามารถไปเป็นหนี้ได้ เขาก็บ่ให้เป็นจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่ว่าถ้ามองในมุมประเทศเราก็คือโอกาสบ่มี เพราะว่าทุกมื้อนี้การที่มีพวกบริษัทเงินกู้หลายหลายหรือรัฐบาลให้กู้หลายหลาย มันก็กลายเป็น เออ คือเขาว่าล่ะ กู้ง่าย แล้วก็เฮ็ดให้ประเทศเรานี่คนเป็นหนี้หลาย เป็นหนี้ง่ายขึ้น เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้มองความสามารถในการชำระที่แท้จริงแหมพี่น้อง ไล่มาตั้งแต่ระดับพนักงานหรือว่าพวกเกษตรกร เอา เอาส่วนใหญ่เลยอะพี่น้อง บ้านเรานี่ถ้าเว้ากันตามความจริงเนาะ มันมี มีหนี้แทบสิทุกครัวเรือนน่ะพี่น้อง แล้วเป็นหนี้ที่แบบเขาเอิ้นว่าหนี้หยังอะ หนี้บริโภค บ่ บ่แม่นหนี้ที่ สร้าง คือบ่หนี้กู้มาลงทุนลงหยังก็บ่แม่นพี่น้อง ส่วนใหญ่สิเป็นหนี้เอามาใช้จ่ายในการซื้ออยู่ซื้อกินซื้อของมาอวดกันจั่งซี้นะพี่น้อง เออ แม้แต่ระบบของ ธ ก ส. ที่แบบเขามี ธ ก ส. นี่มีกำไรแต่ละปีแต่ละปีแจกโบนัสพนักงานของเขาเจ้าบ่แม่นน้อยเดะเนาะ แต่ว่าคนที่เป็นลูกหนี้ก็คือ พวกชาวนา พวกเกษตรกรทั้งหลายอะพี่น้อง ด้วยบางเที่ยด้วยเราบ่ทันเกมบ่พี่น้องหรือจั่งใด แล้วเป็นหยังรัฐบาลเขาคือมาค้ากำไรนำคนทุกข์ จริงจริงจริง การที่แบบมา มาช่วยนี่จริงจริงมัน มันบ่น่าสิอันนั้นเดะเนาะพี่น้อง ถ้าเว้าถึงว่า ถ้า ถ้ารัฐบาลช่วยอีหลี แต่อันนี้คล้ายคล้ายมาค้า มาค้ากำไรกับคนที่ว่าคิดบ่ถึง คิดบ่ถึงในการที่ว่าการที่ตกไปเป็นหนี้แล้วมันสิได้ มันสิออกยากแหมพี่น้อง บ่ได้ให้ความรู้ในเรื่องที่มีแต่อยากให้กู้อยากให้กู้ เออ รถก็เอามาขายให้เกษตรกรโดยการที่บอกว่ามันถูกกว่า แต่ความจริงมันก็บ่ถูกดอกแม่นบ่พี่น้อง ก็จ่ายเป็นปีจั่งซี้ มันคล้ายคล้ายแบบเอา เอาเงินมาเฮ็ดธุรกิจที่ว่ามาค้ากับ กับพวกบ้านบ้านน่ะพี่น้อง ที่แบบเราบ่มีความรู้ทางการเงินน่ะ ก็ถ้าจากที่เห็นก็ทุกมื้อนี้ก็คือทุกทุกคนที่เป็นหนี้ ธ ก ส. สิบปียี่สิบปีผ่านไปก็ยังเป็นอยู่อะพี่น้อง เริ่ม เริ่มจากคล้ายคล้ายว่า ตอนแรกแรกนะพี่น้องจากที่อันนี้เนาะ พวกที่มีหนี้ ธ ก ส. ก็คือมีที่นาที่หยังก็เอาไปเข้า สมัยแต่ก่อนพู้นพี่น้องยี่สิบสามสิบปีพู้น ก็บ่ได้เอามาเฮ็ดนาดอก ก็คือส่วนใหญ่กู้มาให้ลูกเรียนเนาะ ลูกก็รุ่นไทเราเจ้าข้อยนี่ล่ะพี่น้อง หรือเป็นพี่เราจักห้าปีหกปีจั่งซี้ล่ะ ช่วงนั้นก็สิรู้แล้วล่ะว่าเริ่มมีการเป็นหนี้ ธ ก ส. เพราะว่ายามเขาเจ้าสิมีประชุมเนาะพี่น้อง แต่กี้เขาเจ้าสิไปประชุมนำวัดนำหยังจั่งซี้แหม เขาเจ้าก็สิย่างไปประชุมกัน เออ เราก็ เราก็บ่รู้ว่า เออ เขาเจ้าไปอิหยัง เขาเจ้าก็ หลังหลังมาเราก็รู้ว่า อ๋อ เขาเจ้าประชุม ธ ก ส. ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็กู้เงินมาส่งลูกเรียนเพื่อที่ว่าสมัยแต่กี้หรือ หรือฮอดทุกมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ก็คือคล้ายคล้ายประมาณแบบว่า <clears throat> ส่งลูกเรียนก็อยากให้ลูกได้เป็นเจ้าเป็นนายจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยมีการกู้ยืมมา ก็ แต่ว่ากู้ยืมมาเขาเจ้าก็คิดเผื่อว่าลูกได้เป็นเจ้าเป็นนาย ลูกก็สิมาใช้หนี้ใช้สินให้นี่ล่ะ เออ แต่บางคนมันก็ มันก็บ่ได้เป็นเนาะพี่น้อง ก็บางคนก็ได้เป็น บางคนก็ปลดหนี้ได้อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่อะพี่น้องก็ยังอยู่ในวังวน เพราะว่าถ้าได้เป็นสมาชิกแล้วก็คล้ายคล้ายมันเอาง่ายเนาะ บ่ต้องไปหาทางอื่นจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็กู้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็กู้ กู้กันอยู่บ่เซาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เลย เออ มันมีความแบบว่าประเทศเรานี่มันอิหยังก็มีแต่กู้เนาะ บ่ว่าสิเป็นพวก ชาวนา เกษตรกร บ่ว่าครู บ่ว่าอิหยังก็ช่าง แฮ่งทุกมื้อนี้ก็อิหยังล่ะที่แบบเป็นหนี้หลายกว่าหมู่ก็คือครูแม่นบ่จ้ะ ที่ว่ากู้ กู้ได้หลายน่ะ ก็ ก็แทบส่วนใหญ่อะพี่น้อง ถ้าเข้าไปในวังวนหนี้ในการเป็นหนี้แล้วมันก็บ่สามารถที่สิออกได้อะเนาะ ก็ด้วยที่คิดว่าเจ้าของมีเงินเดือน มีศักยภาพในการผ่อนชำระ แต่ว่าอันที่กู้มามันก็บ่แม่นน้อยน้อยเนาะ ก็ได้เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่ทุกมื้อนี้ แล้วก็ เอ้อ ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้อง มองในมุมไทบ้านคือเรานี่ ขนาดพวกมีความรู้เป็นครูเป็นคันเป็นข้าราชการเนี่ย เอ้อ ก็ยังไปกู้อะพี่น้อง แล้วไทบ้านโง่โง่คือเรานี่สิเหลือบ่แม่นบ่ เพราะว่าการที่คิดว่า เอ้อ มันกู้ มันกู้ได้ง่าย บางเทื่อมันก็ง่ายเกินไปอะพี่น้อง เขาเจ้าก็แบบค้า ค้าเงินค้าอิหยังกับคน เอาง่ายง่ายพี่น้อง เราบ่ทัน บ่ทันเขาอะ เราแบบว่ากลายเป็น ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเหยื่อ รัฐบาลก็บ่ได้มาใส่ใจกับมุมนี้ มีแต่แบบว่าปล่อยให้หาเงิน ทุกทุกอย่างอะพี่น้อง มอง ถ้ามองผิวเผินมันก็คือดีอะเนาะ แต่ แต่ว่าถ้ามองลึกลึกแล้วก็คือมันสอนให้เราคิดง่ายเกินไปอะแหมพี่น้อง แล้วก็วัฒนธรรมในการที่แบบ อิหยังล่ะ ยกย่องคนรวย บ่แม่นยกย่องคนดีเดะพี่น้องทุกมื้อนี้ บ่ว่าอยู่ไส เอ้อ ผู้ใดมีเงินมีทอง ผู้ใดแบบ แหน่ มีกำลังมีแรง เฮ็ดให้คนอื่นเห็นก็คือเขาก็ยกย่องหั้นนะ ทั้งทั้งที่บ่รู้ดอกว่าเงินน่ะบางเที่ยได้มาด้วยวิธีการใด แต่ขอให้รวยอะ ก็คือเขาก็ชื่น ชื่นชมยินดียกย่องแล้วพี่น้อง ก็คือแบบ มอง มองคนรวยเป็นหลัก บ่ได้มองคนดีเป็นหลักหั้นนะพี่น้อง ผู้ใด ผู้ใดทุกข์ก็สิถูกประมาณแบบว่าเขาบ่อยากคบ อือ แล้วคน มันก็เลยเฮ็ดให้คนเราพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนที่สิอยากมีฐานะทัดเทียมกับคนอื่นก็ด้วยเหตุผลนี้นำล่ะเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ประเทศเรานี่บ่ได้ไปไสมาไส อู เว้าปานนักการเมืองเนาะ แต่ก็บ่ได้มักเดะล่ะ บ่ได้มักการเมือง <laughs> เออ พอไปเห็นไอ้พวกประเทศเนเธอร์แลนด์เขาใช้ชีวิต เออ มักแหมพี่น้อง เออ ประเทศเรายามใดสิได้เป็นจั่งซั้นคือเขา อือ เขาใช้ชีวิต ระบบของเขานี่มีระบบป้องกันการเป็นหนี้โดยรัฐบาลแล้วเดะพี่น้อง เออ ดีอะ ของ ของเราอะบ่มีดอก บ่มีระบบป้องกันดอก มีแต่ระบบสนับสนุนให้เป็นหนี้ เออ คัน คันว่าเป็น บ่ ผู้ใดบ่เป็นหนี้เพิ่นว่าบ่มีเครดิตเดะพี่น้อง เพิ่นว่า บ่มีเครดิตตั่วนั้น เพิ่นว่า เออ แต่ว่าคนมีเครดิตนั่นก็ จนบางเที่ยเครดิตหลายหลายก็จนแบบหมดเครดิตอะพี่น้อง ใช้หลายจนหมดเครดิตอะ บ่ว่าสิในระบบ นอกระบบ ไปจนพันคอเจ้าของ เออ มันก็เป็นการมีความคิดที่ผิดผิดเนาะ พี่น้องว่าบ่ อือ แล้วก็ความ ความมีวินัยอะของเรานี่ก็คือ วินัยยัง ยังบ่ค่อยมีอะพี่น้อง เป็น เป็นเรื่องที่สอน สอนกันยากในเรื่องการใช้เงินใช้ทองนี่ น้อยนักน้อยหนาล่ะพี่น้อง แล้วก็ประมาณว่า ส่วนใหญ่หลักหลักอะ บ่ บ่รู้เจ้าของอะพี่น้อง บ่รู้ว่าเจ้าของต้องการส่ำใด ต้องการมีส่ำใดมันจั่งสิพอ เออ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นประสบการณ์ของเจ้าของเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราหาได้หลายปานใด แต่ว่าเราบ่เคยตั้งเป้าอะพี่น้องว่าเราสิมีเงินส่ำใด เราจั่งสิมีชีวิตที่สุขสบาย เออ ก็ส่วนใหญ่มีแต่ประมาณแบบคิดแต่ว่ามีหลายเท่าใดแฮ่งดีอะพี่น้อง มีหลาย มีอยู่แล้ว มีหลายกว่านี้ก็แฮ่งดี ก็สิคิดไปจั่งซี้พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่มีเป้าหมายในการแบบว่าเรามีเท่าใดเราจั่งสิมีความสุข เรามีส่ำใดเราจั่งสิบ่เมื่อยเกินไปสำหรับการมีชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งอะ เพราะส่วนใหญ่ก็สิแบบว่าแฮ่งรวยแฮ่งดี แฮ่งรวยแฮ่งดี แฮ่งมีหลายเท่าใดแฮ่ง เออ แต่ก็บ่รู้ว่าหลาย หลายสำหรับเจ้าของน่ะมันหลายส่ำใด ถ้าสมมุติว่ามี ตอนนี้มีห้าล้านเนาะพี่น้อง เออ ถ้าคนทั่วทั่วไปก็คิดว่ามันน่าจะพอ แต่ถ้าคนบ่พอพี่น้อง มีห้าล้านแล้วก็อยากมีสิบล้าน มีสิบล้านแล้วก็อยากมีร้อยล้าน ความต้องการมันบ่สิ้นสุดจักเที่ยแหมพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ประมาณแบบ เออ สังคมนี่มันก็สอนให้แต่คนดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อที่สิหนีอะพี่น้อง หนีจากสภาพที่เป็นอยู่ทุกมื้อนี้เพื่อที่ถีบเจ้าของขึ้นไป มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ไอ้ความต้องการน่ะมันบ่มีสิ้นสุดจักเทื่อ มีแล้วก็ยังบ่พอ ก็ยังหา ก็ยังเฮ็ด เออ มันก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอกเนาะพี่น้องสำหรับมนุษย์ แต่เว้าถึงว่าเราสิหาไปอิหยังกะด้อกะเดี้ยแหมพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ การมีเงินหลายบางเทื่อมันก็บ่ได้ว่า มันก็บ่ได้การันตีว่าเฮ็ดให้เรามีความสุข บางเทื่อการมีหลายก็นำมาซึ่งปัญหาหลายหลายที่เราต้องจัดการน่ะพี่น้อง แล้วก็กว่าซื่อสิหาได้ ซื่อ ซื่อสิมี ซื่อเราสิมาฮอดหม้องนี้เราก็เมื่อยมาพอแรงแล้ว สมมุติว่าเราอยู่ในระดับนี้ เออ แล้วเราอยากบืนขึ้นไปอีกอะพี่น้อง บืนขึ้นไป ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือจั่งเกมเขาก็เอิ้นว่าเลเวล ขึ้นไปขยับไปอีกเลเวลหนึ่ง มันเป็นการขยับบ่สิ้นบ่สุดแหมพี่น้อง ก็ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เกิดเป็นมนุษย์นี่มันก็บ่ บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ การใช้ชีวิตอะ ถ้ายิ่งบ่รู้เจ้าของ บ่รู้เป้าหมาย อยู่ไปแบบรวยแล้วก็แฮ่งอยากรวยกว่านี้ หรือว่าทุกข์อยากรวย มันก็สิมีการปีนป่ายขึ้นไปอยู่ตลอดบ่เซาแหมพี่น้อง ก็เลยมีความรู้สึกว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศก็มีผลกับการใช้ชีวิตของ พลเมืองอันนั้นนั้นคือกัน เออ ไปเห็นของเขาแล้วก็ ก็มี มีคิดว่า เออ ประเทศเราคือบ่ได้มีคือเขาที่มีระบบป้องกันการเป็นหนี้นะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิอาจจะบ่ถูก ถูกใจคนส่วนใหญ่ที่แบบว่าการเป็นหนี้ง่ายง่ายมันดีแล้ว คือทุกมื้อนี้ แต่หารู้ไหมพี่น้อง มันเป็นการที่เราหลุดเข้าไปแบบหาทางออกบ่พ้ออะจ้ะ ก็คือเป็นเรื่อง ถือเป็นเรื่องปกติอะ ทั้งทั้งที่มันบ่ปกติอะพี่น้อง อือ แต่คิดว่าทุกมื้อนี้คนใช้ชีวิตแบบนี้คิดว่ามัน มันเป็นเรื่องปกติที่บ่มีก็ต้องกู้นี่ มัน มัน มันอันตรายนะพี่น้อง เพราะว่าถือ ถือว่าเราใช้ชีวิตแบบประมาทน่ะ เพราะว่าเราบ่รู้อะพี่น้องว่ามื้อนี้เรายังแข็งแรง เรายังมีงานเฮ็ด แต่ว่ามื้ออื่นเราสิเป็นจั่งใด คนส่วนใหญ่สิมักคิดแต่ว่าสั้นสั้นนะพี่น้อง บ่ได้คิดฮอดข้างหน้าแหม ก็คือเป็นหนงเป็นหนี้จั่งซี้ก็คิดแต่ว่ามื้อนี้เจ้าของยังมีงานเฮ็ด เจ้าของสามารถผ่อนชำระได้ แต่ลืม ลืมคิดไปอะพี่น้อง บางเที่ยก็บ่ได้เป็นหนี้อย่างเดียวนะ ไสสิหนี้บ้าน ไสสิหนี้รถ เออ ไสสิหนี้ของที่อยากได้แบบ คิดแต่ว่าเจ้าของมีเงินเดือนอะพี่น้อง ก็เลยลืม ลืมเข้าไปศึกษาว่าเงินเดือนส่ำมันเป็นหนี้ได้จักเปอร์เซ็นต์ของ ของเงินเดือนเรา ถ้าเป็นหลายกว่านั้นเราก็สิบ่ไหว รู้ บางคนฮอดบ่รู้เดะพี่น้อง รู้แต่ว่าเจ้าของมีเงินส่ำนี้ผ่อนได้อยู่ เออ เอาไปเอามาก็กลายเป็นแบบผ่อนญ้อนชะล่าใจก็เลยได้กลายเป็นหนี้แบบ อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ ก็คิดแต่ว่าผ่อนไหวอะพี่น้อง บ่ได้คิดว่ามันสิไหวไปได้ส่ำใด แล้วหนี้บ้านเราเนาะ มันบ่แม่น มันบ่แม่นหนี้สั้นสั้นนะพี่น้อง จั่งหนี้บ้าน ตอนนี้ก็ปาเข้าไปสี่สิบปีแล้ว หนี้รถแต่กี้ห้าปีก็ว่าโดนแล้ว ทุกมื้อนี้ก็เจ็ดปีอะพี่น้อง ผ่อนรถหมดก็รถเก่า แล้วราคาถ้า ถ้าเราคิดในมุม ถ้าคนคิดเป็นนะพี่น้อง การที่เราผ่อนเขาได้ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ แล้วเราก็บ่สามารถเก็บไปซื้อเงินสดได้ เพราะว่าดอกเบี้ยมัน มันหลายบาทนะพี่น้อง ดอก ดอกเบี้ยรถน่ะ คันคันหนึ่งนี่บ่แม่นน้อยบาท จากสมมุติว่าเราซื้อเนาะ ราคาสมมุติว่ารถราคาแปดแสน เราก็ผ่อนไปเป็นล้านกว่าบาท เออ ส่วนต่างมันก็ตั้งหลายแสนนะพี่น้อง แต่ว่าของเราก็ส่วนใหญ่ก็บ่คิด คิดแต่ว่าถ้าบ่มีหนี้ก็บ่มีของ อือ มัน มันก็แม่น แต่เว้าถึงว่าเรา เราผ่อนเขาได้ เราก็คือเก็บบ่ได้ล่ะพี่น้อง ถ้ามองในมุมที่ว่าถ้าเราสิซื้อของ จั่งรถจั่งลาจั่งซี้ เออ เรา เราเก็บไป เราก็แฮ่ง เราได้เงินสดมาเนาะ เราก็แฮ่งสิได้รุ่นใหม่ล่าสุดไปเรื่อยเรื่อยแหมพี่น้อง อันนี้เราซื้อมื้อนี้วะ อีกเจ็ดปีเราผ่อนเสร็จคือตกรุ่นน่ะ กลายเป็นแบบ ก็ต้องได้ไปหาซื้อใหม่ คนเรามัน มันบ่ มันบ่หยุดอยู่แค่คันเดียวดอกพี่น้อง ตราบใดที่ยังแบบว่า เรายังแบบอายุยังบ่หลายจั่งซี้น่ะ น้อยน้อยอย่างน้อยน้อยพี่น้อง คนเรายุคเนี้ย อย่างน้อยน้อยในชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็สิมีบ่ต่ำกว่าสองคันดอก อย่าสิคิดว่าซื้อคันแรกแล้วมันสิจบ มันบ่จบจ้า ขี่ไปจักหน่อย เอ้อ คนอื่นมีดีกว่าเรา เราก็อยากเปลี่ยนรุ่น ก็กลายเป็นแบบว่า บาง บางคนก็บ่ได้อยากนั่นล่ะ แต่ก็รถมันโดนแล้ว ใช้มาโดนแล้วก็อยากเปลี่ยนให้มันทันสมัยขึ้นมา เอ้อ ก็ เอ้า มันก็เป็นอยู่ในวงจรนี้อะพี่น้อง แล้วก็ไสสิบ้านอีกอะ บ้านก็สามสิบปีก็ว่าโดนแล้ว ทุกมื้อนี้ยังว่ามาสี่สิบปี อู้ย เมื่อยแทน <laughs> เมื่อยแทนพี่น้อง แต่ก็คือว่าล่ะเนาะ เพราะวัฒนธรรมของเรามันถูกสร้างมาแบบนี้แหมพี่น้อง สร้างมาแบบให้เราบ่ย้านหนี้แหม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็บ่ บ่ได้ บ่ได้สอนกันมาว่า เอ้อ ให้คิดว่าอันใดมันพอดีพองามสำหรับชีวิต ส่วนใหญ่ก็มีแต่ มีแต่สอนให้แบบว่าให้ร่ำร่ำรวยรวย เอ้อ ผู้เฒ่าก็มีแต่สอนให้ร่ำร่ำรวยรวย ทั้งทั้งที่บ่รู้ว่าร่ำร่ำรวยรวยน่ะ จุดหมายมันอยู่หม้องใดล่ะ สิเอาเท่าใดก็คือบ่ได้ตั้งเป้าหมายว่ารวยมีแต่สิรวยขึ้นรวยขึ้น มีแต่สิรวย มีแต่สิดันไปแหมพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ เอ้อ พอเราไปเห็นการใช้ชีวิตของพวกคนประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ก็เลย เออ มันก็ถูกใจเราเนาะ เพราะว่าเราก็มักสไตล์แบบนี้อะพี่น้อง ก็คือแบบคล้ายคล้ายว่ารัฐบาลเขาใส่ใจประชาชนเขาดี เขามีฮอดระบบป้องกันการเป็นหนี้ <laughs> ประเทศไทยเรานี่คือสิบ่มีดอกเนาะ มีแต่สนับสนุนให้เป็นหนี้ มื้อ มื้อนี้ก็เว้ามายี่สิบกว่านาทีแล้ว ก็คือสิลงแล้วล่ะจ้า มาจ่มให้ฟัง ด้วยความที่มุม มุมของเราเป็นคนที่บ่มักเป็นหนี้แหมพี่น้อง แล้วก็เราถามเจ้าของอยู่ตลอดว่าชีวิตเราอะต้องการส่ำใด ต้องการมีส่ำใด แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นพวกแบบหมดไฟบ่มี เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ บ่มีแรงกระตุ้นแล้วอะพี่น้อง ก็คือบางเที่ยเรา เรา เราคิดว่าเราสิหาไปอิหยังมากมาย เราสิหาไปอิหยังหลายหลาย เพราะว่าที่ ที่ผ่านมามันก็สอนเราแหมพี่น้อง คิดว่าสมบัติพัสถานของทุกอย่างทุกแนวในโลกนี้มันก็เป็นสมบัติโลก เราหามาเราตายไปมันก็เป็น มันก็บ่ได้เป็นของเราแหมพี่น้อง ก็บ่รู้สิหามาเฮ็ดอิหยังมากมาย เอาแค่แบบ พอ พอได้อยู่ พอได้กิน พอได้ไปตามที่เจ้าของปรารถนาต้องการ ก็คิดว่ามันพอแล้วก็ เออ ก็เซาซะ ก็คิดจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้คิดที่แบบว่า เออ สิขยับ จากระดับนี้ขึ้นไประดับนี้ ขึ้นไประดับนี้ เออ บ่ บ่มีความคิดจั่งซั้นเดะพี่น้อง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเมื่อย เออ ถ้าเราดิ้นหลายอะเมื่อย เออ เพราะว่าหาไปสุดท้ายปลายทางของมนุษย์เรามันก็บ่ได้มีอิหยังหลาย สุดท้ายก็กองไว้เป็นสมบัติโลกคือเก่าอะพี่น้อง คือจั่งที่ดินที่ดอน คือสมบัติพัสถานบ้านที่นาที่เนออิหยัง ผู้เฒ่าเพิ่นก็เป็นมาก่อน เพิ่นก็เป็นเจ้าของมาก่อน พอเพิ่นตายไปแล้วมันก็บ่แม่น มันก็ตกทอดไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็คือเขาว่ามันเป็นสมบัติโลกเนาะ แล้วเราสิหาอิหยังมากมายซั้นเดะ แต่ว่าตราบใดที่เรายังบ่พออยู่พอกิน เราก็ต้องดิ้นรนให้มันพออยู่พอกินนั่นล่ะจ้า แต่เว้าถึงว่าถ้ามันพออยู่พอกินแล้วก็ หันมามองเจ้าของว่ามันพอ มัน มันพอสำหรับการใช้ชีวิตเราบ่ ถ้าว่ามันพอแล้วก็ เออ ให้หยุดให้เซาจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่มันก็ มันก็เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งอะเนาะ ถ้าสิว่า ถ้าผู้ใด ถ้ามองในมุมที่มันบ่คือกันก็ อือ ก็กลายเป็นว่า เออ ถูกมองว่าเรามอง เขาก็สิมองเราว่า เออ ยังเฮ็ดได้ ยังอันนี้ได้อยู่ก็เฮ็ดไป ก็สิว่า แต่ว่าถ้าถูกมองเขาก็สิว่าเรามอง มองเราในมุมที่เรากลายเป็นคนขี้คร้านล่ะพี่น้อง แต่เว้าถึงว่าถ้ามันบ่เดือดร้อนผู้ใด เราคิดว่าเราพอเพียงสำหรับชีวิตที่มันเหลืออยู่นี่แล้วก็ เออ ก็บ่ต้องไปดิ้นรนให้มันเมื่อยอะพี่น้อง เพราะว่าการดิ้นรนมันเมื่อย สุดท้ายก็คือ สิมีเป็นแสนล้านใน ในทางนี้ก็คิดว่ามันบ่สามารถเอาไปนำได้ดอก มันก็เฮ็ดให้เห็นเห็นอยู่ จั่งพวกที่รวยห้อยพระสมเด็จองค์ละร้อยล้าน แล้วก็มีสินทรัพย์ มีเงินเป็นแสนล้าน สุดท้ายตายก็แค่นั้นล่ะพี่น้อง เอาไปนำบ่ได้ก็คือตายหนีป๋า หามาอย่างแบบ หือ ใช้กำลังแรงกายแรงใจสมองในการหามา สุดท้ายก็เป็นของโลกคือเก่าอะพี่น้อง มันบ่ มันบ่มีอิหยังที่ว่าเราสิเอาไปนำได้แหม สำหรับมื้อนี้ก็ไปละจ้า ขอบคุณหลายหลายสำหรับการเข้ามาชม เอาไว้มื้อหลังเดี๋ยวสิมีแนวหยังมาคุยให้ฟังก็เดี๋ยวสิมาโม้ให้ฟังเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ